วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเบรนท์ฟอร์ดปะทะเชลซี ณ สนามเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียมเวลา 23:30 น.เชลซีต่อ 1 ลูก สภาพความพร้อมล่าสุดของเบรนท์ฟอร์ดจะไม่มีชื่อของแมตต์เบส โซเลนเซน จอร์จดาซินวา วิตาลีจาเนล และชันดอน บาปติสเต้ที่บาดเจ็บ ด้านการจัดทัพจะมาระบบ 3-4-3 แดนกลางมีแกนหลักที่คริสเตียนนอร์การ์ด ส่วน 3 นารุกวาง โยฮันวิซ่า อีวานโทนี่ และไบรอัน เอมบูโมล่าเป้า ส่วนเชลซียังต้องรอเช็คความฟิตของเอ็งโกโลกองเต้ โรเมลู ลูกากู รีซ เจมส์ และอันโตนิโอ รูเดเกอร์ว่าจะลงได้หรือไม่ แต่ที่จะขาดแน่ๆ ก็คือคริสเตียนพูลิซิชและเตียโกซิลวา ส่วนตัวหลักที่จะลงได้วันนี้มีเมสันเมาท์ จอร์จินโย และเซซ่า อัสปลิกวยตา เบรนท์ฟอร์ดน้องใหม่ผลงานยังคงยอดเยี่ยมต่อเนื่อง โดยเฉพาะ 2 เกมหลังสุดที่เอาชนะเวสต์แฮมและเสมอกับลิเวอร์พูลมาได้ วันนี้พวกเขาจะต้องเจออีกหนึ่งด่านยักษ์นั่นก็คือเชลซี ต้องบอกเลยว่าชื่อชั้นและศักยภาพทีมเชลซีดีกว่าก็จริง แต่น้องใหม่รายนี้พิษสงร้ายกาจไม่เบา แถมวันนี้ได้เล่นในบ้าน ขอบอกเลยว่ามีลุ้นแบ่งแต้ม เพราะเชลซีเองกำลังหลากหลายคนก็เพิ่งไปรับใช้ชาติมา น่าจะมีอาการล้าสะสมมาพอสมควร ผลที่คาดเสมอ 1-1 หรือเชลซีเฉือนชนะ 2-1 รองเบรนท์ฟอร์ดจะดีกว่า เปิดอันดับทีมพรีเมียร์ลีกมีพัฒนาการเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อเทียบ 7 นัดแรกในซีซั่นนี้กับฤดูกาลที่แล้ว โดยเชลซีกับแมนยูดีขึ้น ส่วนลิเวอร์พูลตกลงไปเล็กน้อย ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะกลับมาเตะนัดที่ 8 ของฤดูกาลในสุดสัปดาห์นี้ หลังช่วงที่ผ่านมาต้องหลีกทางให้กับทีมชาติในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนต่างๆ หลังผ่านไป 7 นัดเชลซีนำไปจ่าฝูงมี 16 คะแนน ตามมาด้วยลิเวอร์พูล 15 คะแนน แมนซิตี้ 14 คะแนน ซึ่งเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ผลต่างประตูได้เสียเรือใบสีฟ้าดีกว่า อย่างไรก็ตามหากเปรียบเทียบผลงานของทุกทีม หลังผ่าน 7 นัดแรกในฤดูกาลนี้กับซีซั่นที่แล้วนั้น ไบรตันเป็นทีมที่มีพัฒนาการดีที่สุด โดยซีซั่นนี้รั้งอันดับ 6 มี 14 คะแนน ดีกว่าเดิมถึง 10 อันดับ และมีเพิ่ม 9 คะแนน อันดับทีมพรีเมียร์ลีกที่มีพัฒนาการดีที่สุดหลังเล่นไป 7 นัด เทียบฤดูกาลนี้กับฤดูกาลที่แล้ว อันดับ 1 ไบรตัน บวกมา 10 คะแนน อันดับ 2 เชลซีบวกมา 7 คะแนน อันดับ 3 แมนยูไนเต็ดบวกมา 9 คะแนน อันดับ 4 เวสต์แฮมบวกมา 6 คะแนน อันดับ 5 แมนซิตี้บวกมา 7 คะแนน อันดับ 6 เบอร์สลีย์บวกมา 1 คะแนน อันดับ 7 เอเวอร์ตันบวกมา 0 คะแนน อันดับ 8 ลิเวอร์พูลติดลบ 1 คะแนน อันดับ 9 อาร์เซนอลติดลบ 2 คะแนน อันดับ 10 สเปอร์ติดลบ 4 คะแนน อันดับ 11 คริสตัลพาเลซติดลบ 3 คะแนน อันดับ 12 ลีดยูไนเต็ดติดลบ 4 คะแนน อันดับ 13 วูฟติดลบ 5 คะแนน อันดับ 14 แอสตันวิลล่าติดลบ 8 คะแนน อันดับ 15 เลสเตอร์ติดลบ 10 คะแนน อันดับ 16 นิวคาสเซิลติดลบ 6 คะแนน และอันดับ 17 เซาท์แฮมป์ตันติดลบ 11 คะแนน ดูกันขำๆไม่ต้องคิดมากซูเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงเชลซีแชมป์พรีเมียร์ลีกทิ้งอันดับ 2 ห่างถึง 10 แต้ม แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือเบรนท์ฟอร์ดจะได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีก ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของเว็บไซต์ฟุตบอลออลทำการประมวลผลวิเคราะห์ข้อมูลออกมาว่าเชลซีจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2021-2022 ขณะที่หงส์แดงลิเวอร์พูลจะจบอันดับ 2 ตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าของแชมป์เก่า อย่างไรก็ตามเรื่องที่น่าประหลาดใจก็คือเบรนท์ฟอร์ดทีมน้องใหม่จะจบด้วยอันดับ 4 คว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างเหลือเชื่อ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบอันดับ 5 ได้ไปเล่นแค่ยูโรปาลีกเท่านั้น ขณะที่ 3 ทีมตกชั้นได้แก่เบิร์นลีย์ เซาท์แฮมป์ตันและนอริช โดยนอริชได้อันดับสุดท้ายมีเพียงแค่ 14 คะแนนเท่านั้น อันดับคะแนนพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2021-2022 จากการวิเคราะห์ของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ อันดับ 1 เชลซี 99 คะแนน อันดับ 2 ลิเวอร์พูล 89 คะแนน อันดับ 3 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 76 คะแนน อันดับ 4 เบรนท์ฟอร์ด 74 คะแนน อันดับ 5 แมนยูไนเต็ด 70 คะแนน อันดับ 6 เวสต์แฮม 70 คะแนน อันดับ 7 เอเวอร์ตัน 69 คะแนน อันดับ 8 ไบรตัน 63 คะแนน อันดับ 9 แอสตันวิลล่า 53 คะแนน อันดับ 10 วูฟแฮมป์ตัน 52 คะแนน อันดับ 11 เลสเตอร์ 45 คะแนน อันดับ 12 สเปอร์ 43 คะแนน อันดับ 13 อาร์เซนอล 43 คะแนน อันดับ 14 คริสตัลพาเลซ 42 คะแนน อันดับ 15 วัตฟอร์ด 36 คะแนน อันดับ 16 ลีด 33 คะแนน อันดับ 17 นิวคาสเซิล 29 คะแนน อันดับ 18 เบิร์นลีย์ 23 คะแนน อันดับ 19 เซาท์แฮมป์ตัน 21 คะแนน และอันดับ 20 นอริชซิตี้ 14 คะแนน จัดอันดับ 20 นักเตะที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงที่สุดในโลกณ ปัจจุบัน อันดับที่ 20 มาคอส โยเรนเต้ 72 ล้านปอนด์ ดาวเตะสารพัดประโยชน์ของแอตเลติโกมาดริดผลงานโดดเด่นอย่างมากกับต้นสังกัด จนพาทีมคว้าแชมป์ลาลิก้ามาครองได้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว อันดับ 19 เลาตาโร มาร์ติเนส 72 ล้านปอนด์ หัวหอกวัย 24 ปีของอินเตอร์มิลาน โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทัพงูใหญ่ และพาทีมเป็นแชมป์กัลโช่เซเรียอาเมื่อซีซั่นก่อน แถมยังเนื้อหอมสุดๆในซัมเมอร์ที่ผ่านมา อันดับ 18 ฟิลโฟเดน 72 ล้านปอนด์ ตัวรุกดาวรุ่งวัย 21 ปีของแมนซิตี้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของเรือใบสีฟ้า จนทดแทนการจากไปของดาวิดซิลบาได้อย่างไร้ที่ติ อันดับ 17 เปดรี 72 ล้านปอนด์ เพลย์เมเกอร์ wonderkid วัยเพียง 18 ปีของบาร์เซโลนา เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่ว่ากันว่าฝีเท้าดีที่สุดณเวลาปัจจุบัน อันดับ 16 ซงเฮอร์มิน 76.5 ล้านปอนด์ หัวหอกเดอะแบกของท็อตแนมฮอสเปอร์ณเวลานี้ เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกในช่วงหลายปีหลัง อันดับ 15 ซาดิโอ มาเน่ 76.5 ล้านปอนด์ ดาวเตะชาวเซเนกัลของลิเวอร์พูลแม้ช่วงเวลาที่ผ่านมา ผลงานการจบสกอร์จะ drop ลงไป แต่ดูเหมือนว่าปีนี้เจ้าตัวจะเริ่มต้นได้ค่อนข้างดีกับต้นสังกัด อันดับ 14 มาคารัสฟอร์ด 76.5 ล้านปอนด์ ตัวรุกลูกหม้อของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ดูเหมือนจะไม่ได้มีดีแค่ฝีเท้า เพราะตลอดช่วงที่เจ้าตัวพักรักษาการบาดเจ็บก็ออกไปทำประโยชน์ให้สังคมอยู่บ่อยๆ อันดับ 13 ราฮีม สเตอร์ลิง 81 ล้านปอนด์ หัวหอกที่แม้ผลงานจะทำได้ดีกับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร 2020 ที่ผ่านมา แต่ดูเหมือนว่าผลงานกับแมนซิตี้จะยังไม่ถูกใจแฟนบอลเท่าที่ควร จนมีข่าวลือเรื่องการย้ายทีม อันดับ 12 โจซัว คิมมิก 81 ล้านปอนด์ กองกลางดีกรีทีมชาติเยอรมัน เป็นหนึ่งในแข้งที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับบาเยิร์นมิวนิกตลอดหลายปีที่ผ่านมา มีส่วนช่วยให้สโมสรประสบความสำเร็จอย่างสูงในช่วง 2-3 ปีหลัง อันดับ 11 บรูโน่ เฟร์นันด์ 81 ล้านปอนด์ สำหรับปีศาจแดงเรียกได้ว่าดาวเตะรายนี้คือผู้แบกความหวังอันสูงสุดของสโมสรนับตั้งแต่ย้ายมาเมื่อต้นปี 2020 ชนิดที่ว่าหากขาดเขาคนนี้ไป อาจสร้างหายนะให้กับสโมสรอย่างมากเลยก็เป็นได้ อันดับ 10 เฟรงกี้ เดยอง 81 ล้านปอนด์ ยอดกองกลางชาวฮอลแลนด์ของบาร์ซ่าเป็นหนึ่งในเพลย์เมเกอร์ที่ดีที่สุดณเวลานี้ แถมอายุยังน้อย โดยวัยเพียง 24 ปี ทำให้เขามีโอกาสก้าวขึ้นไปเป็นหนึ่งในกองกลางที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกอนาคตก็เป็นได้ อันดับ 9 เจดอน ซานโช 81 ล้านปอนด์ แม้ผลงานในฤดูกาลนี้กับแมนยูยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง แต่ฟอร์มในปีก่อนๆกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ทำให้เขากลายเป็นปีกที่มีอนาคตไกลที่สุดคนหนึ่งของวงการไปแล้ว อันดับ 8 เนย์มาร์ 90 ล้านปอนด์ ยอดดาวเตะบราซิเลียน ดีกรีนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลก แม้จะอายุ 29 แล้ว แต่ฝีเท้าของเขายังจัดได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆของโลก ทำให้ไม่ต้องแปลกใจที่จะมีมูลค่าทางการตลาดสูงถึง 90 ล้านในปัจจุบัน อันดับ 7 เควิน เดอบรอยน์ 90 ล้านปอนด์ เพลย์เมคเกอร์ชาวเบลเยียมของแมนซิตี้ ผู้ที่ขึ้นชื่อเรื่องการจ่ายบอลที่แม่นยำสุดๆ คนหนึ่งแห่งยุค แม้ช่วงที่ผ่านมาจะบาดเจ็บไป แต่ก็เริ่มกลับมามีบทบาทสำคัญให้กับทีมแล้ว อันดับ 6 โรเมลู ลูกากู 90 ล้านปอนด์ หัวหอกชาวเบลเยียมที่ผลงานกับอินเตอร์มิลานยอดเยี่ยมสุดๆ จนเชลซีควักเงินกว่า100 ล้านคว้าตัวเข้าไปร่วมทีม ต้องลุ้นกันว่ากับสิงห์บลูเขาจะสามารถยกระดับผลงานขึ้นมาเหมือนกันกับที่อิตาลีได้หรือไม่